สวัสดีครับ ผมนายจิโรจน์ ทรงพัฒนะโยธิน เป็นนักศึกษาสาขาวิชา วิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานเครื่องตรวจจับและแสดงคุณลักษณะจากสีและปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ Arduino Mega 2560 R3 นะครับ คือบอร์ดที่ใช้ในการประมวลผล และเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ โดยบอร์ดตัวนี้จะมีหน่วยความจำอยู่ที่ 256K นะครับ และมี Analog Pin อยู่ที่ 16 pin นะครับ และ Digital Pin 54 pin นะครับ บอร์ดตัวนี้จะทำหน้าที่ในการประมวลผลของเซ็นเซอร์และโมดูลต่างๆนะครับ ต่อไปเราจะมาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้คือหน้าจอ LCD Screen ขนาด 20 ตัวอักษร 4 บรรทัดนะครับ โดยในหน้าจอตัวนี้เนี่ยเราจะใช้การเชื่อมต่อแบบ I2C นะครับ ซึ่งมีผลดีก็คือ สามารถลดจำนวนการใช้สายไฟในการเชื่อมต่อนะครับ โดยสายไฟที่ใช้ปกติจะใช้ 8 เส้นนะครับ ถ้าเราใช้ I2C จะใช้แค่ 4 เส้นนะครับ โดยเชื่อมต่อมี 4 เส้นมีดังนี้นะครับ สายบนสุดนะครับ สีดำคือสายกาวนะครับ สายสีแดงคือสายไฟนะครับ ไฟเข้า สายสีขาวคือสาย SDK นะครับ สายต่อไปก็คือสาย SCL นะครับ ในหน้าจอเนี้ยเราจะแสดงผลอะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ อันดับแรกบรรทัดแรกเนี่ยคือวันที่นะครับ ถัดไปคือเวลา โดยวันที่และเวลาเนี่ยเราจะใช้โมดูลตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Real Time Clock นะครับ ในการประมวลผลและส่งค่าวันที่ของวันที่และเวลามานะครับ ซึ่งโมดูลตัวนี้เราจะดูในถัดไปนะครับ ต่อไปครับ เราจะมาดูว่ามีอะไรอีกนะครับ บรรทัดที่ 2 นี่ก็คือตัว T นะครับ หรือ Type นั่นเองนะครับ คือประเภทของเครื่องดื่ม ที่เราจะนำมา ตรวจนะครับ ถัดไปตัว A นะครับ ย่อมาจากแอลกอฮอล์นะครับ คือค่าของแอลกอฮอล์ที่เซ็นเซอร์วัดได้นะครับ บรรทัดที่ 3 N หรือ name นะครับ คือชื่อของประเภท นั่นคือชื่อของเครื่องดื่ม ที่เราจะนำมา ตรวจนะครับ ถัดไปคือ C นะครับ ย่อมาจาก color ครับ คือค่าของสีที่เซ็นเซอร์วัดได้นะครับ ส่วนบรรทัดที่ 4 memory นะครับ คือการบอกสถานะของ SD card นะครับ ที่ใช้บันทึกข้อมูลว่า เชื่อมต่ออยู่หรือไม่นะครับ ถ้ามันขึ้น on แสดงว่า มีการเชื่อมต่ออยู่นะครับ แต่ถ้าเกิด memory card ใช้ไม่ได้หรือ ไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ จะขึ้นว่า off นะครับ ในลำดับสุดท้ายก็คือ no นะครับ no คือจำนวนในการแสดงผลนะครับ และจำนวนนี้ก็จะนำไปบันทึกและโชว์ค่าใน SD card ด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดูส่วนของ SD card นะครับ อันนี้คือ SD card module นะครับ คือโมดูลที่สำหรับ บันทึกข้อมูลนะครับ โดยเราใส่ Memory SD card เข้าไปนะครับ เมื่อเราประมวลผล นะครับ ในโปรแกรมที่เราเขียนไว้นะครับ ก็จะมาบันทึกค่าที่เราต้องการเนี่ยลงในตัวนี้ ซึ่งเราสามารถนำข้อมูลที่ได้ ไปใช้ได้หลากหลายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การแสดงผลในรูปแบบกราฟนะครับ ต่อไปเราจะมาดู เซนเซอร์ Real Time Clock กันก่อนนะครับ อันนี้คือเซนเซอร์ Real Time Clock นะครับ คือเซนเซอร์ที่ใช้ตรวจจับเวลานะครับและวันที่นะครับ ซึ่งตัวเซนเซอร์ตัวนี้จะทำการประมวลผล ค่าของเวลากับวันที่เนี่ย และบันทึกลงในตัวโมดูลตัวนี้นะครับ ซึ่งจะมี ถ่านนะครับถ่านชาร์จในการ ให้ไฟหล่อเลี้ยงตัวเซนเซอร์ไว้นะครับ เพื่อให้การบันทึกเวลาเนี่ยต่อเนื่องนะครับ และเมื่อเราปิดเครื่องเนี่ยเวลาก็จะเดินอยู่ พอเราเปิดเครื่องเวลาก็จะเดินต่อนะครับ จากที่ เซนเซอร์ได้บันทึกไว้นะครับ เรามาดูหัวใจสำคัญของโครงงานนี้นะครับ ก็คือเซนเซอร์ 2 ตัวนะครับ เซนเซอร์ที่ใช้ก็จะมี แอลกอฮอล์เซนเซอร์นะครับ ที่ใช้ในการตรวจจับ ค่าของแอลกอฮอล์นะครับ และด้านในนี้ก็คือ RGB Color Sensor นะครับ RGB Color Sensor จะใช้ในการตรวจจับสีนะครับ ซึ่งจะแสดงออกมาเป็นค่าของ สีมาตรฐาน R G และ B นะครับ ซึ่ง R ย่อมาจาก Red นะครับ G คือ Green และ B คือ Blue นะครับ ซึ่งเมื่อเรานำ3ค่านี้มาประมวลผลนะครับ ก็จะ ทำให้แสดงออกมาได้เป็นค่าสีนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ และเมื่อ2เซนเซอร์เนี่ยทำงานประมวลผลร่วมกันนะครับ ก็จะบอกถึง ชนิด นะครับของน้ำดื่มนั้นๆได้นะครับของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดนั้นๆนะครับ ต่อไปเราจะมาทดลองนะครับ โดยตัวอย่างที่เรานำมาทดลองเนี่ย ก็จะเป็นเครื่องดื่มหลากหลายชนิดนะครับ ทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ซึ่งผลมันจะเป็นยังไงเราเดี๋ยวลองมาทดลองกันดูเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราลองตัวอย่างแรกกันก่อน วิธีการทดลองก็คือเรา นำเครื่องดื่มใส่ใน ตัวครอบนะครับ และปิดครอบ เพื่อให้ ค่าที่อ่านได้เสถียรมากขึ้นนะครับ ในที่นี้เซ็นเซอร์ได้อ่านออกมานะครับ ประเภทของเครื่องดื่มที่เราใช้ทดลองก็คือ ไวน์นะครับ ส่วนชื่อก็คือสปาย ตอนนี้วัดค่าแอลกอฮอล์ได้อยู่ที่ 16 นะครับ และมีค่าสีคือสีแดง ก็จะบ่งบอกได้ว่าเป็น ไวน์แดงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอีกสักตัวอย่างนะครับ ที่มีแอลกอฮอล์ เซนเซอร์ต้องใช้เวลาในการประมวลผลหน่อยนะครับ ในที่นี้เซนเซอร์อ่านค่าออกมาและประมวลผลได้ว่า เป็นประเภทเบียร์นะครับ ชื่อว่า Leo อ่านค่าแอลกอฮอล์ตอนนี้ได้อยู่ที่ 17 นะครับ และมีสีของเครื่องดื่มคือสีเหลืองนะครับ ซึ่งก็ ถูกต้องตามที่ เราได้ทดลองไว้นะครับ เราทดลองเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์กันไปแล้วนะครับ ลำดับต่อไปเราจะมาทดลองเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์กันบ้างนะครับ จะมาดูว่าเซ็นเซอร์ จะอ่านค่าออกมา ได้ว่ายังไงบ้างนะครับ ค่าที่อ่านได้จะเห็นว่าชื่อและประเภทจะขึ้นเป็น unknown นะครับ คือเราไม่สามารถทราบได้ว่าเป็น เครื่องดื่มอะไร เพราะเนื่องจาก ตัวโปรแกรมที่ผมได้ทำไว้เนี่ย ให้คำนวณจากแอลกอฮอร์และสีนะครับ ซึ่งเมื่อเราใส่เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ลงไปเนี่ย เซนเซอร์จะประมวลผลออกมาไม่ได้นะครับ จะแสดงได้แค่ค่าของแอลกอฮอล์และสีนะครับ ที่ผมได้ใส่ลงไปก็คือน้ำเขียวนะครับ ซึ่งค่าแอลกอฮอล์จะเห็นว่า น้อยมากนะครับ และสีที่บ่งบอกมาก็คือสีเขียว ซึ่งถูกต้องตามที่ใส่นะครับ เราจะมาทดลองอีกสักตัวอย่างนะครับ ซึ่งไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ต่อไปเราจะมาลองน้ำส้มนะครับ จะดูว่าเซ็นเซอร์ของเราตรวจจับได้ถูกต้องหรือไม่นะครับ ครับ ค่าที่อ่านได้ก็ เช่นเคยนะครับ คือ unknown นะครับ ทั้งประเภทและชื่อนะครับ ไม่สามารถรู้ได้ เพราะว่าเป็นน้ำส้มธรรมดานะครับ ค่าแอลกอฮอล์ที่อ่านได้ก็คือ 1 ครับ ซึ่งแอลกอฮอล์ถือว่าน้อยครับ หรือไม่มีเลยครับ สีที่อ่านได้ก็สีส้มนะครับ ซึ่งถูกต้องตามที่เรา ได้ ทดสอบไว้นะครับ เราก็ทดลองตัวอย่างกันไปแล้วดูแล้วนะครับ ต่อไปผมขอพูดถึงปัญหาที่พบในโครงงานนี้นะครับ อันดับแรกที่พบก็คือ ค่าของเซ็นเซอร์ที่อ่านได้เนี่ย ต้องใช้เวลาในการประมวลผลครับ เช่นค่าของแอลกอฮอล์ ค่าของเซ็นเซอร์แอลกอฮอล์ที่ตรวจจับเนี่ย จะทำการขึ้นหรือลง เป็นลำดับนะครับ จะไม่ขึ้นทีเดียวพรวดพราดนะครับ คือจะขึ้นค่อยๆขึ้นนะครับ และค่อยๆลงนะครับ ซึ่งค่าที่อ่านได้ก็ต้องใช้เวลาในการ รอนะครับ เราต้องใช้เวลาสักครู่นะครับ เมื่อให้เซ็นเซอร์มันอ่าน เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เซ็นเซอร์มัน อ่านจนสุดแล้วเนี่ย ค่าก็จะนิ่งเองนะครับ อีกปัญหาที่พบก็คือเซ็นเซอร์ตรวจจับสีนะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้มีผล กระทบหลายอย่างนะครับ ทั้งสภาพแวดล้อมนะครับ แสงที่ตกกระทบเข้ามานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเลือกใช้ที่ เป็นนำขวดเข้ามานะครับ เข้ามาครอบไว้เพื่อลดแสงที่ตกกระทบมานะครับ แต่ก็ยังมีแสงจากสภาพแวดล้อมเนี่ย ทำให้เซ็นเซอร์อ่านค่าผิดได้นะครับ ที่อยากจะแนะนำก็คือ เปลี่ยนตัวครอบนะครับ ให้มีสีที่ทึบขึ้นนะครับทำให้แสงจากภายนอกเนี่ยไม่สามารถรบกวนได้ และอาศัยแค่ไฟแฟลชนะครับ ที่มากับตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเพื่อใช้ในการตรวจจับนะครับ ก็อาจจะทำให้เซ็นเซอร์ตรวจจับได้เสถียรมากขึ้นนะครับ ปัญหาที่ผมพบก็มีเท่านี้ครับ ผมขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ